ขอสามีฝรั่งหล่อๆรวยๆ แล้วก็อ้วนก็ไม่เอา หัวล้านไม่เอา แก่มากก็ไม่เอา คือกุ้งจะบอกว่าสามีฝรั่งนะคะ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวที่
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กุ้งจะเอามาอัปเดต ให้ได้ชมกันเป็นประจำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งก็จะมาแชร์ประสบการณ์การหาสามีฝรั่งนะคะ กุ้งหาสามีฝรั่งด้วยตัวเองนะคะ เริ่มจากศูนย์เลย เริ่มจากที่กุ้งไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยสักตัวเดียว ตอนที่เรียนอยู่นี่ก็ได้เกรดศูนย์มาตลอด คนที่สนิทกับกุ้งเขาเห็นกุ้งประสบความสำเร็จแล้ว เขาก็คิดว่าสามีฝรั่งหามาได้ง่าย ๆ เขาก็ขอให้กุ้งหาสามีฝรั่งให้เขา แล้วก็กำชับกุ้งด้วยว่า ขอสามีฝรั่งหล่อๆรวยๆ แล้วก็อ้วนก็ไม่เอา หัวล้านไม่เอา แก่มากก็ไม่เอา คือกุ้งจะบอกว่าสามีฝรั่งนะคะ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวที่จะสั่งได้ตามใจชอบว่าตัวเองจะเอาเส้นจะเอาไม่เอาถั่วงอก เอาลูกชิ้นเยอะ เอาเส้นน้อย เอาผักเยอะ แบบนั้นมันไม่ได้ค่ะ และอีกอย่างกุ้งจะบอกว่า ถ้าคุณต้องการที่อยากจะให้เพื่อนหาสามีฝรั่งให้ คุณต้องได้ภาษาก่อนอันดับแรก ไม่ใช่ว่าคิดว่าเดี๋ยวหาสามีฝรั่ง ถ้าเกิดว่าเขารักเขาชอบเรา เดี๋ยวเขาก็ส่งเราเรียนภาษา สมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ สมัยนี้การแข่งขันกันเยอะ ผู้หญิงก็หาสามีฝรั่งกันเยอะ อย่างดาราหรือว่าผู้หญิงสวยๆสาวๆที่เขาหาสามีฝรั่งกันก็เยอะ การแข่งขันมันเยอะขึ้น มันไม่เหมือนสมัยก่อน ถ้าเราไม่ได้ภาษาเลยเนี่ย เขาจะเอาไปทำไมคะ เขาจะเอาไปนั่งมองหน้ากัน ยิ้มให้กัน แล้วก็ใช้ภาษามือภาษาใบ้หรอ มันไม่ใช่หรือเปล่า อย่างน้อยๆคุณก็ต้องได้คำที่มันง่ายๆ อย่างเช่น หิวไหม ที่รัก กินข้าวไหม วันนี้เราจะทำอะไรกัน ไปดูหนัง คือภาษาที่สามารถใช้ได้ง่ายๆในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ฉันร้อน ฉันหนาว อยากอาบน้ำ คือเราสามารถบอกเขาได้ว่าเราหิว ไม่หิว อิ่ม ไม่อิ่ม อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น คือถ้าคุณไม่ได้เลยแม้แต่คำเดียว ได้แต่ yes no okay มันไม่มีหรอกค่ะว่า คือมันหายากอะที่เขาจะรักเราจริงๆ แล้วก็ คือเธอไม่ได้ภาษาฉันก็จะเอาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ อยากจะบอกว่ากุ้งก็ไม่ได้ภาษานะ อาศัยว่าใจรัก อาศัยว่าเราขวนขวายแล้วก็อยากได้อยากมีจริงๆ ตอนเรียนอยู่เนี่ย กุ้งก็ได้เกรดสูงตลอดเลยนะ เพื่อนก็ช่วยแก้บ้าง บางทีก็อาจารย์ก็ช่วยบ้าง คือ กว่าจะจบมานี่ก็สะบักสะบอมเหมือนกัน เพราะว่ากุ้งเป็นอะไรที่เหมือนกับแบบว่าเราแอนตี้ภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาไทย เราไม่ชอบ เราคือสมองไม่รับเลย แต่ด้วยความที่ กุ้งอยากจะยกฐานะครอบครัวให้ขึ้นมาในระดับหนึ่ง คือครอบครัวเราอ่ะเป็นครอบครัวที่ยากจนมาก กุ้งก็เลยเริ่มต้นด้วยการซื้อหนังสือภาษาอังกฤษมาอ่าน ฟังไม่ผิดค่ะ ซื้อหนังสือภาษาอังกฤษมาอ่านแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยตัวเอง นับจากศูนย์เลย คือเราไม่ได้ภาษาอังกฤษเลย ชื่อหนังสือว่าภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวประมาณนี้ค่ะ ถ้ากุ้งจำไม่ผิดนะ แล้วก็ซื้อ Dictionary มาไว้แปลภาษา แล้วกุ้งก็สมัครเว็บหาคู่ไปด้วย เหมือนเราฝึกภาษาไปในตัวค่ะ การแชทการอะไรเงี้ย ฝรั่งบางคนเขาก็ใจดีนะ เขาใจเย็น เขาก็สอนเราว่า เออ นี่คุณใช้ภาษาแบบนี้ผิดนะ คุณต้องเรียงคำใหม่ ต้องพูดแบบนี้แบบนี้นะ อะไรอย่างนี้ บางคนก็รำคาญเรา เขาเลือกที่จะบล็อกเรา แล้วก็ไม่คุยไปเลยก็มี เขาไล่ให้เราไปเรียนภาษามาใหม่ <laughs> แล้วค่อยมาหาสามีฝรั่งอะไรประมาณนี้ก็มีนะคะ บางทีกุ้งตอบไม่ทัน กุ้งก็ใช้วิธี Copy แล้วก็ไปวางที่ Google แปลมาอีกทีนึง แล้วก็ copy อีกทีนึง แล้วก็ส่งไปตอบให้เขาอีกทีนึง ก็มีนะ บางทีเขาก็ไม่เข้าใจ บางทีเขาก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง และระหว่างที่กุ้งกำลังฝึกภาษาอยู่นั้น กุ้งก็ได้ไปเที่ยวผับหนึ่ง เหมือนจะเป็นคล้ายๆกับดิสโก้นะ ที่ต่างชาติเขาชอบไปเที่ยว ถ้ากุ้งจำไม่ผิดชื่อบอสซี่อะไรนี่แหละ กุ้งก็ไปเจอฝรั่ง อายุค่อนข้างเยอะคนหนึ่ง เขาเคยทำงานที่เมืองไทยมาประมาณ 7 ปี แล้วเขาก็ย้ายไปทำงานที่สิงคโปร์ เขาเป็นคนอังกฤษค่ะ แต่เขาก็ไปทำงานที่สิงคโปร์เนาะ เกี่ยวกับน้ำมันประมาณนี้ คือลึกกว่านี้กุ้งก็ไม่ค่อยรู้หรอก เพราะว่าตอนนั้นภาษากุ้งไม่ค่อยเก่ง คือก็ยังโชคดีที่ว่าเขาก็พอได้ภาษาไทยนิดหน่อย แต่เขาก็ใจดีสอนภาษาอังกฤษกุ้งไปด้วย แล้วไปไปมาๆก็ รู้จักกันมากขึ้นก็คบกันเป็นแฟนตอนนั้น คือโชคดีมาก เขาส่งข้อความมาหากุ้งบอกรักกุ้งทุกวัน แล้วกุ้งก็ใช้วิธีนั้นคือเอา ไปเปิด dictionary แปลเป็นคำๆออกมา เหมือนเราได้ฝึกภาษาไปในตัว คือทุกครั้งที่เราเจอกัน เขาก็สอนภาษาอังกฤษเราด้วย คือเขาเป็นผู้ชายที่ ใจเย็นแล้วก็ใจดีมาก แต่ก็เสียดายที่เราคบกันได้ไม่นานนะคะ แล้วก็เลิกกันด้วยเหตุผลในหลายอย่าง คือกว่าจะมาถึงทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ง่ายเลยนะ กุ้งจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่ง่ายอย่างที่หลายๆคนคิดนะ กุ้งทั้งเคย โดนฝรั่งหลอกเข้าโรงแรม ทั้งเคยโดนฝรั่งหลอก เรา แล้วเราก็พากลับ บ้านกลับต่างจังหวัด พาไปให้ครอบครัวรู้จัก ไปดูตัว แล้วก็คุยกันเรื่องแต่งงานแล้วซะด้วยซ้ำ แต่เขาก็หลอกเรา แล้วทำให้เรา คิดเกือบคิดสั้น ก็เคยผ่านมาแล้ว ก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว ทั้งเสียใจ ดีใจ ร้องไห้ คือผ่านมาหมดแล้ว กว่าจะมีวันนี้ กว่าจะมาอยู่เยอรมัน กว่าจะ มาอยู่ตรงนี้ได้ จะบอกว่าไม่ง่ายเลย สุดท้ายนี้ถ้ายังอยากฟังกุ้งเล่ากุ้งแชร์ประสบการณ์การหาฝอของกุ้งนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะมา เล่าคลิปต่อไปให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมกุ้งถึงโดนสาย ฝอหลอก <laughs> โดนฝรั่งหลอก แล้วทำไมกุ้งถึงเกือบจะคิดสั้น เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวกุ้งมาเล่าให้ฟัง ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ